ย้อนแสงก็สิเป็นบ่ค่อยเขียวนะคะทุกๆคนเนาะ นิดให้ดูอีกสวยงามมากมายค่ะ จ้ะประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องเอาไว้สมีก่อนมันยาวแล้ว สวัสดีค่ะ ของย้อนแสงก็สิเป็นบ่ค่อยเขียวนะคะทุกๆคนเนาะ นิดให้ดูอีกบรรยากาศ เห็นพ่อบ้านบ่พี่น้อง กำลังอ่ะ หยามบ่มีเลยพี่น้อง สวยงามอยู่จ้ะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเพื่อนๆเนาะทงไฮทงหน้าบ้านเฮาค่ะพี่น้องเนาะแถวบ้านอื่นเพิ่นก็จะเที่ยวแล้วๆพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหน้าปีแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮ็ดปีละสองครั้งนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็มีสายเหลือมดึงเข้านาค่ะ ทุกคน บ้านเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พี่น้องเฮ็ดหน้าปังค่ะค่ะ ทุกคนเนาะ จ้ะทักทายยามแลงนะคะย้อนแสงก็สิเป็นบ่ค่อยเขียวนะคะทุกๆคนเนาะ นิดให้ดูอีกกองนาทุกคน ให้ดูข้าวของเรานะคะเพื่อนๆทุกคน อันนี้เป็นข้าวนาปังนะพี่น้อง เป็นข้าวหน้าปังเด้อค่ะ ทุกคน อันนี้ก็ได้พี่น้องเนาะ บรรยากาศรอบๆตะเว้นกำลังสิตกดินค่ะพี่น้องคันสิส่องไปทางนี้ก็ ย้อนแสงค่ะพี่น้องได้ประมาณสองเดือนนะคะ ทุกคนเนาะ ใส่ปุ๋ยรอบที่สองหรือยังเนาะเยนิดไม่แน่ใจเนาะ น่าจะสองเดือนแล้ว เพราะว่าเยนิดอ่ะอาทิตย์บรรยากาศ เห็นพ่อบ้านบ่พี่น้อง กำลังอ่ะมุมที่เสียๆนะคะ ทุกคนเนาะ จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะทางข้ายามแลงเด้อได้หยังกินแลงเนาะค่ะ ทุกคน ได้อะไรกินแลงกันเนาะสวัสดียามเย็นค่ะ ทุกคนสวัสดียามแลงค่ะพี่น้องพามาดูทุ่งนาของเราค่ะ ตะเว้นกำลังสิตกดินพี่น้องตะเว้นซองนาทุกคน ให้ดูข้าวของเรานะคะเพื่อนๆทุกคน อันนี้เป็นข้าวนาปังนะพี่น้อง เป็นข้าวหน้าปังเด้อค่ะ ทุกคน อันนี้ก็สวยงามมากมายค่ะ จ้ะประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องเอาไว้สมีก่อนมันยาวแล้ว สวัสดีค่ะ ของย้อนแสงก็สิเป็นบ่ค่อยเขียวนะคะทุกๆคนเนาะ นิดให้ดูอีก แล้วก็มีสายเหลือมดึงเข้านาค่ะ ทุกคน บ้านเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พี่น้องเห็นหน้าปังค่ะค่ะ ทุกคนเนาะ จ้ะทักทายยามแลงนะคะประมาณสองเดือนนะคะ ทุกคนเนาะ ใส่ปุ๋ยรอบที่สองหรือยังเนาะเยนิดไม่แน่ใจเนาะ น่าจะสองเดือนแล้ว เพราะว่าเยนิดอ่ะอาทิตย์พี่น้องเนาะ บรรยากาศรอบๆตะเว้นกำลังสิตกดินค่ะพี่น้องคันสิส่องไปทางนี้ก็ ย้อนแสงค่ะพี่น้องเพื่อนๆเนาะทงไฮทงหน้าบ้านเฮาค่ะพี่น้องเนาะ แถวบ้านอื่นเพิ่นก็จะเที่ยวแล้วๆพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหน้าปีแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮ็ดปีละสองครั้งนะคะ ทุกคนเนาะ พี่น้องเนาะ บรรยากาศรอบๆตะเว้นกำลังสิตกดินค่ะพี่น้องคันสิส่องไปทางนี้ก็ ย้อนแสงค่ะพี่น้องบรรยากาศ เห็นพ่อบ้านบ่พี่น้อง กำลังอ่ะคน พามาชมบรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง เอ็นี่ก็สิย่างไปตามอ่ะคันแท่หน้านี่แหละค่ะทุกคนเห็นเห็นเขาบ่ งามพี่น้องเนาะ บรรยากาศรอบๆตะเว้นกำลังสิตกดินค่ะพี่น้องคันสิส่องไปทางนี้ก็ ย้อนแสงค่ะพี่น้องฝั่งนี้แล้วกัน จังบ่ย้อนแสงค่ะทุกคน เปิดน้ำใส่หน้าค่ะทุกคน อาจจะเสียงดังในจักหน่อยเด้อค่ะทุกคนเด้อ เสียงรถอ่ะ รถสาลีเพิ่นดึงน้ำใส่หน้าค่ะทุกคน พามาชมบรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง เอ็นี่ก็สิย่างไปตามอ่ะคันแท่หน้านี่แหละค่ะทุกคนเห็นเห็นเขาบ่ งามจะได้กลับบ้านครั้งหนึ่งนะคะทุกคนเนาะพามาดูทุ่งนาค่ะ พี่น้องเขียวงามดีดี เขางามอยู่ค่ะพี่น้อง เนี่ย เพื่อนๆอยู่ไหนทำอะไรเนาะเลิกงานหรือยังเนาะพี่น้องทางท่ายามแลงเด้อค่ะวันนี้วันหยุดเยนิดเนาะวันนี้ไม่ได้เข้าคลินิกค่ะ วันนี้ว่าสวยงามมากมายค่ะ จ้าประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องเอาไว้สนีก่อนมันยาวแล้ว สวัสดีค่ะ ฝั่งนี้แล้วกัน จังบ่ย้อนแสงค่ะทุกคน เพื่อนๆอยู่ไหนทำอะไรเนาะเลิกงานหรือยังเนาะพี่น้องทางท่ายามแลงเด้อค่ะวันนี้วันหยุดเยนิดเนาะวันนี้ไม่ได้เข้าคลินิกค่ะ วันนี้ว่าย้อนแสงก็จะเป็นบ่ค่อยเขียวนะคะทุกๆคนเนาะ เยนิดให้ดูอีกค่ะทุกคนเนาะตอนแรกก็เปิดเหมืองไฟฟ้ามานั่นแหละแต่พอดีว่าน้ำเขาเหลือในคลองก็เลยดึงใส่นะคะทุกคนเนาะ อันนี้รถสาลี่ค่ะทุกคน คน พามาชมบรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง เอ็นี่กับสิย่างไปตามมากันแท่หน้านี่แหละค่ะทุกคนเห็นเห็นเขาบ่ งามมุมที่เสียๆนะคะทุกคนเนาะ จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะทางท่ายามแลงเด้อได้หยังกินแลงเนาะค่ะทุกคน ได้อะไรกินแลงกันเนาะมุมที่เสียๆนะคะทุกคนเนาะ จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะทางท่ายามแลงเด้อได้หยังกินแลงเนาะค่ะทุกคน ได้อะไรกินแลงกันเนาะทุกคนเนาะตอนแรกก็เปิดเหมืองไฟฟ้ามานั่นแหละแต่พอดีว่าน้ำเขาเหลือในคลองก็เลยดึงใส่นะคะทุกคนเนาะ อันนี้รถสาลี่ค่ะทุกคน บรรยากาศ เห็นพ่อบ้านบ่พี่น้อง กำลังอ่ะ รถสาลี่ค่ะพี่น้องรถดึงดึงน้ำจากอ่าในคลองขึ้นมาหาค่ะคน สาวงามพี่น้อง ย้อนแสงในจังน้อยสามารถทางนี้ค่ะทุกคนย้อนแสงนะคะ ให้ดูอีก เพื่อนๆอยู่ไหนทำอะไรเนาะเลิกงานหรือยังเนาะพี่น้องทางท่ายามแลงเด้อค่ะวันนี้วันหยุดเยนิดเนาะวันนี้ไม่ได้เข้าคลินิกค่ะ วันนี้บ่ทำ อย่าบ่มีเลยพี่น้อง สวยงามอยู่จ้าทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะทุกมุมที่เสียๆนะคะทุกคนเนาะ จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะทางท่ายามแลงเด้อได้หยังกินแลงเนาะค่ะทุกคน ได้อะไรกินแลงกันเนาะสวัสดียามเย็นค่ะทุกคนสวัสดียามแลงค่ะพี่น้องพามาดูทุ่งนาของเราค่ะ ตะเว้นกำลังสิตกดินพี่น้องตะเว้นบรรยากาศ เห็นพ่อบ้านบ่พี่น้อง กำลังอ่ะกำลังดึงน้ำ โอ้ยพี่น้องเพื่อจะตกทุ่งนา พ่อบ้านกำลังจะดึงน้ำใจหน้าค่ะทุกคนเนาะดึงจากในคลองในคลองนาทุกคน ให้ดูข้าวของเรานะคะเพื่อนๆทุกคนอันนี้เป็นข้าวนาปังนะพี่น้อง เป็นข้าวหน้าปังเด้อค่ะทุกคน อันนี้ก็สวยงามมากมายค่ะ จากประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องเอาไว้สนีก่อนมันยาวแล้ว สวัสดีค่ะ บรรยากาศ เห็นพ่อบ้านบ่พี่น้อง กำลังอ่ะมุมที่เสียๆนะคะทุกคนเนาะ จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะทางท่ายามแลงเด้อได้หยังกินแลงเนาะค่ะทุกคน ได้อะไรกินแลงกันเนาะสวัสดียามเย็นค่ะทุกคนสวัสดียามแลงค่ะพี่น้องพามาดูทุ่งนาของเราค่ะ ตะเว้นกำลังสิตกดินพี่น้องตะเว้นได้ประมาณสองเดือนนะคะทุกคนเนาะ ใส่ปุ๋ยรอบที่สองหรือยังเนาะเยนิดไม่แน่ใจเนาะ น่าจะสองเดือนแล้วเพราะว่าเยนิดอ่ะอาทิตย์สวยงามมากมายค่ะ จากประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องเอาไว้สนีก่อนมันยาวแล้ว สวัสดีค่ะ กองนาทุกคน ให้ดูข้าวของเรานะคะเพื่อนๆทุกคนอันนี้เป็นข้าวนาปังนะพี่น้อง เป็นข้าวหน้าปังเด้อค่ะทุกคน อันนี้ก็กองนาทุกคน ให้ดูข้าวของเรานะคะเพื่อนๆทุกคนอันนี้เป็นข้าวนาปังนะพี่น้อง เป็นข้าวหน้าปังเด้อค่ะทุกคน อันนี้ก็ฝั่งนี้แล้วกัน จังบ่หย่อนแสงค่ะทุกคน คน พามาชมบรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง เอ็นี่กับสิย่างไปตามมากันแท่หน้านี่แหละค่ะทุกคนเห็นเห็นเขาบ่ งาม เขางามพี่น้อง ย้อนแสงในจังน้อยสามารถทางนี้ค่ะทุกคนย้อนแสงนะคะ ให้ดูอีกเปิดน้ำใส่หน้าค่ะทุกคน อาจจะเสียงดังในจักหน่อยเด้อค่ะทุกคนเด้อ เสียงรถอ่ะ รถสาลีเพิ่นดึงน้ำใส่หน้าค่ะเพื่อนๆเนาะทงไฮ่ทงหน้าบ้านเฮาค่ะพี่น้องเนาะแถวบ้านอื่นเพิ่นก็จะเที่ยวแล้วๆพี่น้องเพิ่นเฮ็ดนาปีแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮ็ดปีละสองครั้งนะคะทุกคนเนาะ พี่น้องเนาะ บรรยากาศรอบๆตะเว้นกำลังสิตกดินค่ะพี่น้องคันสิส่องไปทางนี้ก็ ย้อนแสงค่ะพี่น้อง
คน ขาวงามพี่น้อง ย้อนแสงในจักหน่อยสามารถทางนี้ค่ะทุกคนย้อนแสงนะคะ ให้ดูอีกคน ขาวงามพี่น้อง ย้อนแสงในจักหน่อยสามารถทางนี้ค่ะทุกคนย้อนแสงนะคะ ให้ดูอีก
ค่ะทุกคนเนาะตอนแรกก็เปิดเหมืองไฟฟ้ามานั่นแหละแต่พอดีว่าน้ำถ้าเหลือในคลองก็เลยดึงใส่นะคะทุกคนเนาะ อันนี้รถสาลี่ค่ะทุกคน ไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้องหยุดพักผ่อนค่ะวันหยุดนะคะ คุณพ่อบ้าน ดึงน้ำใส่หน้าอยู่ค่ะทุกคน อ๋อยายนิดกะเตรียมเอาเขาไว้ค่ะพี่น้องแต่ว่าเราจะย่ำมุนเส้นมื้อแลงนะ ค่ะทักทายทุกคนกับบรรยากาศ ตรงหน้าบ้านเฮาค่ะพี่น้องส่วนน้องเนาะ บรรยากาศรอบๆตะเว้น